คนหาเรื่อง
จะมีเรื่องที่ไหนสมจิตก็พร้อมหาเรื่อง ไม่ว่าจะไกลหรือไกลอเอกก็พร้อมหาเรื่อง
พาท่านผู้ชมมารู้จักกีฬา extreme ทางน้ำ
เล็กหรือเรื่องใหญ่พวกเรามันคนหา
เรามีแชมป์โลก
อืม
เป็นคนไทย
ไม่ว่าใครหรืออะไรจะเป็นไงก็จะไป
จะมีที่ยุโรป season อันหนึ่งมีที่อเมริกาถึงก็ออสเตรเลีย
อ๋อ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อยู่กับผมนะครับ สมจิตจงจอหอ
ผมอเอกมงคงชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับ
กับรายการ
คนหาเรื่อง
คนหาเรื่อง
ขอจะบอกแฟนๆรายการคนหาเรื่องนะครับ ที่ติดตามเราคงจะเห็นแล้วนะครับ ว่าพวกเราเนี่ยทำกิจกรรมทางน้ำมาหลายรูปแบบเหลือเกิน
ต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายการเราอะเกี่ยวกับทางน้ำทั้งหมด
อือฮึ อะไรบ้าง
ไม่ว่าจะมีแพเปียก
ว้าย
อ๋อเปียก
แพมุดน้ำ
โอ้น้ำ
อือฮึ
โอ้โหแห่เทียนทางน้ำก็มี
โอ้น้ำ
อ่าฮะ
ไอตอนเราไปหาปูก็มีโ
ครับ
โอ้น้ำ
หแล้วที่สำคัญเรือซิ่ง
โอ้
เรือซิ่งอะแต่แต่แต่ที่คุณกินก๋วยเตี๋ยวอะอ่า
ก็ทางนั่นก็ทางน้ำเหมือนกัน
ทางน้ำเหมือนกัน
คือเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นกิจกรรมทางน้ำแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมพี่สมจิตพี่วี่เนี่ย
ครับ
อืม
มารู้จักกีฬาที่เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรม extreme ทางน้ำ
อืม
นั่นก็คือกีฬา wakeboard นั่นเองซึ่งแน่นอนที่เรายืนอยู่นี่เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ครับ
บรรยากาศทุกอย่างที่นี่คือ อี เอส ซี Park รังสิตซึ่งที่นี่เป็นสถานที่เล่นกีฬา
อืม
wakeboard
อืม
และแน่นอนผมจะบอกเลยว่าคนไทยหลายคนไม่รู้
อืม
กีฬา wakeboard เรามีแชมป์โลก
อืม
เป็นคนไทย
โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้กีฬา wakeboard เล่นยังไง
อ่า
ใครเล่นได้บ้าง
ครับ
คนทั่วไปเล่นได้ไหมเล่นง่ายไหมเราจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปกินใน
ฮะ อืม
wakeboard เลยไหม
อืม
อ่ะ
สากเขาจะเปื้อน
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับท่านผู้ชมไป เอาละครับตอนนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าอยู่กับผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการ wake แห่งประเทศไทยเลยดีกว่า
อืม
ขอแนะนำตัวนิดนึงครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออ้ำนะครับเป็นเจ้าของบึงไทยเวคพาร์ค
ครับ อ๋
ครับ
ครับ
อ
ไอ้พูดถึงว่ากีฬาเหล่านี้มันเข้ามาประเทศไทยเรานี่นานหรือยังพี่
จริงๆก็มีนานมากแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนที่เราเห็นอยู่นี่มันจะเป็นเรียกว่าระบบ
อืม
cable wakeboard โดยใช้สลิงเป็นเครื่องมอเตอร์วิ่งไปอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อันเนี้ยเข้ามาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วฮะ แต่จริงๆก่อนหน้านั้นมันจะเป็นพวกที่เขาชอบใช้เรือลาก
ครับ
อาจจะมีเล่นตามแม่น้ำอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นมีมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วบึงเนี้ยบึงนี้มีมานานหรือยัง
บึงนี้เหรอครับ บึงนี้ก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ
ผมถามนิดนึงครับพี่อ้ำกีฬา wakeboard เนี่ยจัดว่าเป็นกีฬาที่มีการจัดแข่งระดับโลกไหม
มีชิงแชมป์โลกครับ
อืมแล้วประเทศไทยเราเนี่ยได้ข่าวว่าเคยเป็น เจ้าภาพจัดงานแข่ง wakeboard โลกด้วยเหรอ
ใช่ครับ อย่างปีที่แล้วสถานที่ที่นี่แหละครับ
ครับ
อืม
ที่เป็นที่ที่จัดชิงแชมป์โลก
แล้ว
แล้วจริงๆเด็กไทยเราก็เป็นแชมป์โลกด้วยนะ
โอ
เหรอ
ครับครับ
้
การแข่งขันเนี่ยเขาแบ่งเป็นเกรดเป็นรุ่นอะไรยังไงบ้างพี่
มีมีรุ่นครับ มีรุ่นมีเป็นเลเวลแล้วก็แต่ถ้าเป็นแชมป์โลกรุ่นก็จะใช้ใช้อายุเป็นหลัก
อืม
ใช้แบ่งตามอายุ แล้วก็จะมีประเภทของบอร์ดอีกอันหนึ่ง
อืม
wakeboard wakeskate อะไรเงี้ยครับสองอย่างครับ wakeboard
ครับ มันต่างกันยังไงอ่ะ
wakeboard ก็คืออย่างที่เราอาจจะเห็นบ่อยๆ ก็คือเป็นบอร์ดแล้วก็มีบูทบอร์ดกับบูทติดกัน
อ่าฮะ
เวลาเขาเล่นท่าก็จะไม่เหมือนกันเล่นท่าก็คือเขาตีลังกาไปบอร์ดก็จะตามลงมาเลยเหมือนสโนว์บอร์ดเหมือนอะไรพวกเนี้ย
ติดกับเราขาเรา
ครับ
อื
ส่วน wakeskate เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดเปล่าๆแล้วมีกระดาษทรายเหมือนสเก็ตบอร์ดเลย
ม
อืม
เวลาเล่นท่าก็จะเป็นแบบท่าพวกกระโดด ollie พวก shove it อะไรพวกนี้เตะบอร์ดไปเตะบอร์ดมาลงมายืน
โอ้
ท่าจะต่างกันนิดนึงท่า
โอ้โห โอ้โ
อันนี้
จะต่างกัน
ห
ยากไหม
แต่ว่าสำหรับคนที่เขาชอบเล่นสเก็ตหรือเคยเล่นสเก็ตมาเขาก็จะง่ายเขานะครับเขาก็จะรู้วิธีทำท่า
แล้วอย่างวี่อ่ะวี่เล่นไม่เป็นอ่ะวี่จะเอาเล่นอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่คนคนนี้เนี่ยเป็นนักกีฬาทางน้ำอันดับหนึ่งของประเทศไทย
แนะนำไหม
เอาอีกแล้ว
ใคร
คนคนนี้
เอาอีกแล้ว
คุณก็พูดไป
เออ
คนเขาจะเชื่อเอาสิเออไป
เอาอีกแล้ว
ก็ดี
กดดันเขาอย่างวี่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่เคยเล่นเนี่ยควรจะแนะนำอะไร
ไม่เคยเล่นเลยครับ
ไม่เคยเล่นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆ basic การยืนน่ะมันคล้ายๆกันนะฮะมันเล่นได้ทั้งคู่เลย บางคนก็จะถ้าเคยเล่นแบบปกติเล่นสเก็ตมาบ้างเขาก็จะมาทาง wakeskate เลย แต่ถ้าสมมติแบบคนไม่เคยเล่นสเก็ตเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะเลือก wakeboard เพราะว่ารองเท้ามันยึดติดกับตัวบอร์ดไปเลยเ
อืม
อ๋อ
ขาเลี้ยวไปไหนเขากระโดดไปไหนมันก็จะ ตามมาไป
ความยากง่ายอันไหนง่ายกว่า
ความยากง่ายการยืนน่ะมันใกล้ๆกันครับ แต่ว่ามันมันจะเริ่มไปถึงตอนที่เราเริ่มทำท่าแล้วมันจะเป็นคนละแบบกัน
มีแบบนั่งไหมมีแบบนั่งไหม
อ๋อนั่งนั่งก็มี
เออ
นั่งอ่ะตอนแรกก็คือ
ผมเมื่อกี้ผมผ่านมาเห็นหมานั่งอยากนั่งอยู่นะ
ไม่เขาเอาหมาขึ้นไปเล่นด้วย
มัน ก็ใช่
ฮะ
เขาเอาหมา
หมามันนั่งมันดูน่ารักจังเลยผมยืน
อันนั้นมันหมาน้อยเราอะระดับนักกีฬา
อืม
เราต้องยืนไปเลย
แบบนั่งก็มีใช่ไหม
ที่จริงที่จริงแล้วเวลาคนมาเล่นนะฮะจุดมุ่งหมายของเขาอ่ะก็ก็คือเขาจะเล่น wakeboard แต่ว่าไอ้บอร์ดนั่งนี่ก็คือเป็นบอร์ด
ครับ
basic ที่ก่อนที่เขาจะไปถึงบอร์ด wakeboard เนี่ยฮะเขาก็จะ
นี่แหละต้องการในตรงนี้
ลองนั่งลองแรงดึงลองการทรงตัวบนน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าโค้งยังไง
ว่ามันเป็นยังไงอ๋อ
พอหลังจากผ่านแล้วเขาก็จะยืน
ถ้าอย่างผมเนี่ยมาเล่นครั้งแรกวันเนี้ย
อ่า
ผมจะยืนเลยได้ไหม
จริงๆได้ครับจริงๆก็มีตัวช่วยอยู่หลายอย่างนะครับอย่าง
มีตัวช่วย
เออมันมี
ยังไงพี่
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวช่วยมีตัวช่วย
ยังไง
หมายถึงว่าสมัยนี้มันจะมีแบบอย่างตัวระบบ บึงที่สำหรับฝึกโดยเฉพาะเลยถ้าเรามองไปทางนั้นก็จะเห็นไอ้ตัวเล็กนะฮะที่วิ่ง
ครับ โอ
ตรง
อ๋อก็
้
ๆนั่นนะครับ
คือแยกสำหรับฝึก
ใช่ครับ
เพื่อที่จะยืน
มันข้อง่ายของตัวนั้นก็คือเรา control speed ได้
อืม
ของแต่ละคนเลยเพราะเล่นคนเดียวเราจะค่อยๆเพิ่ม
ปรับช้าเร็ว
speed จากช้าขึ้นมาค่อยๆปึ๊บๆสมมุติเราทรงตัวไม่ได้เขาก็จะเบาให้เรา
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ยืนได้เลยครับ
อ๋อ
แต่ไม่เหมือนกับตัวใหญ่ตัวนี้เราเล่นพร้อมกันทุกคนใช่ไหม
ครับ
ครับ
เราก็จะต้องมาต่อคิวเราก็จะออกไปด้วย speed เดียวกัน
ผมอยากรู้ความเร็วของสลิงที่เวลามันวิ่งความเร็วประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอ่อประมาณสามสิบครับ
ประมาณ
โอ้
สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิบสิบกิโล
ก็ยังถือว่าไม่เร็วปกติผมขับปกติ
เฮ้ยคือช้าถือว่า
ครับ
ผมร้อยยี่นะผมขับอยู่ร้อยยี่
ช้า
ร้อยยี่
มันมันสามารถทำได้ไหม
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นแหม แสดงว่าคนทั่วไปที่แบบอยากจะเล่น wakeboard คือเห็นในคลิปวิดีโอแล้วมันเท่
ครับ
อยากลองหรือว่าเด็กน้องๆหนูๆนักศึกษาเนี่ยอยากมาลองเนี่ย
ครับ
ครับ
มาวันแรกเนี่ยคิดว่าเขาเล่นได้ไหมครับ
ก็มีทั้งคนเล่นได้แล้วก็บางคนก็อาจจะใช้เวลาสักสองสามวันนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ยากเกินไปใช่ไหม
แต่ว่า ไม่ยากครับไม่ยากครับแต่ว่าถ้าเป็นด้วยเคเบิลตัวที่เราใช้ฝึกโดยเฉพาะครับ
อืม
จริงๆเราเคลมลูกค้าไปเลยว่าคุณสามารถยืนได้ในวันเดียวนะยืนได้ใน
อืม
สองชั่วโมงด้วยซ้ำที่
ยืนได้ในสองชั่วโมงเออ
กีฬา wakeboard ได้ส่วนไหนของร่างกายบ้างครับ
เอ่อส่วนใหญ่ wakeboard จะเป็นเรื่องการดึงนะมันจะได้จากไหล่หลัง
อืม
เป็นหลัก
ไหล่หลังเป็นหลัก
ไล่ไล่
ด้านหลังด้านลำตัวพวกนี้จะได้เยอะมากเพราะว่ามันดึงเราไม่ใช่ดันใช่ไหมถ้าดันจะได้ด้านหน้าเยอะแต่นี้จะได้ด้านหลังเยอะ
ครับ ครับ โอ้นี่ถือว่าวิทยาศาสตร์และกีฬานะ
ใช่
นอกจากได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
ได้กล้ามเนื้อในตัวด้วย
ใช่
ครับ
ได้คิดได้วิเคราะห์ด้วยนะอยู่บนน้ำนะเออแล้วอันตรายมีไหม
จริงๆอ่ะ wakeboard มันก็เป็น extreme sport นะฮะ
ครับ
มันก็มีความเสี่ยงของมันนิดหน่อยแต่ว่ามันทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเลเวลของการเล่นครับมันขึ้นอยู่กับท่าที่เราทำ
อืม
อืม
สมมติถ้าเราเล่นด้วยการออกกำลังกายทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอันตรายครับ
อือฮึ
เราได้เหนื่อยได้กล้ามเนื้อเลยแหละแต่ว่าความเสี่ยงก็ยืนขึ้นอยู่กับคุณจะขึ้น ramp ไปทักกระโดดทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเลเวล
นั่นอยู่ที่
การทำท่า
advance แล้วล่ะถือว่าเก่งแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตไปดูอุปกรณ์ว่าการจะเล่น wake มันต้องทำยังไง
อ่า ใช่เราใส่แค่ G-string อันเดียวเล่นได้ไหมเราใส่แค่ G-string อันเดียวเล่นได้ไหม G-string มาอีกแล้ว
อืม
จริงๆก็ได้นะ ถ้าไหวก็ได้นะ
มันก็ใช่แหละแต่ตอนลงน้ำมันปิ้นปิ้นปิ้นมาเนี่ยลำบาก
อันนั้นก็
ให้พี่อ้ำพาไปดูดีกว่า
ครับ
ปะครับ
นี่กำลังมาแรงเลย
ครับ ประจำเนี่ยเหรอ
มาครับน้อง
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะคุณวีวีจะต้องมาแข่งกับน้องเนี่ย
คนหาเรื่อง
ในช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของการเล่น wakeboard ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ในการเล่นกีฬา wakeboard นั้นจะมีอะไรกันบ้าง
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ใน shop ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่เรามาดูพวกอุปกรณ์ดีกว่าในการเริ่มต้นที่จะเล่นกีฬา
อืม ครับ
wakeboard มันต้องมีอะไรบ้างครับหลายอย่างเลย
เราพูดถึงอุปกรณ์ safety ก่อนเนี่ย
อ่
ครับ
ฮะอุปกรณ์
า
safety หลักๆของที่นี่นะเป็นกฎเลยก็คือทุกคนต้องใส่ถ้าไม่ใส่เราก็ไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นในน้ำก็คือเสื้อชูชีพกับหมวกกันน็อก
ครับ ครับ นี่
ครับ
นะฮะ
แบบนี้อืม
ใช่ครับอันนี้ก็คือหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวกกันน็อกที่ทำมาสำหรับกีฬาทางน้ำโดยเฉพาะครับวัสดุข้างในมันก็จะเป็นพวกโฟมพวกอะไรที่ไม่อุ้มน้ำสำหรับทางน้ำเบา
เบาๆ เออ
ครับลอยน้ำ
แล้วก็
นะฮะเสื้อชูชีพ
ครับ
เสื้อชูชีพเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีแบบเยอะมากเลยมันเหมือนกับแฟชั่นเลยนะฮะมันจะเป็นแบบเหมือนเสื้อผ้าเลยแล้วมันก็จะเป็นชูชีพสมัยนี้มันก็จะแบบบางแล้วก็นิ่มสามารถใส่ได้ทั้งวัน
ครับ อืม
เพราะว่าอย่างที่เนี่ยมันเป็นลักษณะ wake park มันจะเป็นแบบการเล่นแบบทั้งวันเดินไปเจอเพื่อนเดินไปไปหนามไปทั้งวัน
อ่าฮะ ไม่ต้องถอดเก็บถอดเก็บใส่ได้เลย
ใช่ครับใส่ได้สบายได้
ไม่เหมือนชูชีพที่ช่วยน้ำท่วมเนาะ
มันอาจจะแข็งหน่อยมันหาหาลอยๆไงก็อาจจะ
อย่างนี้อ่ะอีกอย่างนึงก็คือบอร์ดต้องมี
<laughs> ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญเลย
ครับบอร์ด
บอร์ดนานยังบอร์ดนานยัง
ว่า
ฮะ ฮะ พูดอะไรบอร์ดหรือบอร์ดบอร์ดหรือมืดมิด
บอร์ดบอร์ด บอร์ดนี่มีมานานหรือยังบอร์ด
บอร์ดมีมานานแล้วครับมันก็จะมีอัปเดตทุกๆปีนะฮะ
ครับ
อันนี้คือ wakeboard
แฟชั่นด้วยเนาะ
ใช่ครับก็จะบอร์ดแต่ละตัวก็จะเป็นแต่ละรุ่นแต่ละทรงแต่ละทรงก็เล่นไม่เหมือนกันมีมีเอกลักษณ์ของแต่ละ shape มีความเร็ว
อื ม เออ
บอร์ดช้าบอร์ดอ้วนบอร์ดแผลบครับ
มีหมด ยา
ก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นไซส์อะไรเงี้ยก็ต้องเลือกให้เหมาะ
นั่นแสดงว่าถ้ามาที่นี่ของนี่มีให้เช่าไหม
มีให้เช่าด้วยครับ
ครบหมด
ถ้าจะเป็นบอร์ดแบบเริ่มต้นเลยสำหรับแบบหัดยืนหัดเลี้ยวนิดหน่อยอ่ะเรามีให้ฟรีเลย
อืม ครับ อ่า
เรามีให้ฟรีเลยชูชีพเงี้ยเราก็มีให้ฟรีเลยแต่เป็นอาจจะเป็นชูชีพอาจจะหนาหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่พอหลังจากนั้น advance หน่อยพอเราเริ่มยืนได้ละเราจะ
อยากเท่
ขึ้น ramp ขึ้น
ไอ้
เฮ้ย
slider อะไรนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
ส่วนรอๆหน่อยรอ
เท่อยากเท่
เราก็จะมีสองทางเลือกเราก็จะมีให้เช่าด้วยบอร์ดที่ซึ่งเป็นบูทบูทรัดมันจะ
ๆครับ
safety กว่ามันจะไม่หลุดก็คือถ้าเราเริ่มเล่นจริงจังแล้วเราก็จะมีสองทางเลือกก็คือมีให้เช่ากับซื้อของตัวเอง
อ๋อ
นะฮะ
ที่ซื้อนี่มีอะไรบ้าง
ถ้าเป็นสาย wakeboard นะฮะบอร์ดแล้วก็บูทแต่ถ้าเป็น wake skate wake skate ก็จะ
อืมกระ บูท
เป็นยังไงอ่ะ
เป็น
นี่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 
ไหนนะอ่าเนี่ย
อืม
wake skate เนี่ยเป็นบอร์ดข้างบนไม่มีบูทแต่เป็นกระดาษทราย เราใส่รองเท้าผ้าใบเหมือนเท้าสเก็ต
เอา ยืนยืนเฉยๆเลย
ครับยืนยืนบนน้ำเราท่าก็จะเป็นแบบไม่ได้ตีลังกานะท่าก็จะเป็นแบบ
เหมือน
ollie แบบเตะไปเตะกลับมายืนเหมือนสเก็
อ๋อ
โอ้ยต้องเก่งมาก
ตบอร์ดอะไรพวกนี้
มันเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ด
นะ
แต่เล่นบนน้ำ
แต่เล่นในน้ำ
ใช่ครับ
อืม
พูดถึงอุปกรณ์ครบแล้ว
ครับ
ก็อยากจะเรียนรู้วิธีการเล่นแล้วอยากจะดูคนที่เป็นมืออาชีพอ่ะมีไหม
มีครับ
มีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างไหม
นอกจากคุณวีวีแล้วจะมีตัวอย่างอีกไหม
ไม่ผมอยากได้ตัวอย่างท่าที่มันยากๆหน่อย
เอางี้ไปดูมืออาชีพดีกว่า
อ๋อ
ไป
ได้เลยครับได้
พี่อ้ำเชิญไปดูมืออาชีพหน่อยครับ
ไป
ครับไปครับ
กันครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมอยู่กับนักกีฬา wakeboard ที่เป็นนักกีฬา wakeboard มืออาชีพดีกว่า
อ๋อ
นี่ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อบ๊อบบี้ผมอายุสิบแปด
ห้า
โอ้
ใช่
สิบแปด
โอ้
อยู่แล้วครับ
ผมชื่อเล่นลุกครับผมอายุยี่สิบครับ
อ๋อยี่สิบ
อ๋อ
ผมชื่อเล่นจิตนะครับ อายุห้าสิบแล้วครับ
นี่เป็นทีมเยาวชนเนี่ย
โอ้ยมาบอก
นี่ผมต้องบอกอย่างนี้นะ
อ่า
คนนี้เนี่ยพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นแชมป์โลก wakeboard
อ๋อ
จริงไหม อ๋
อืม
เล่น
อ
เล่น wakeboard มากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้วอะตั้งแต่สามขวบ
อ่าสามขวบ
สามขวบเล่นมาเรื่อย แล้วคุณลุกล่ะครับ
จากอายุเก้าครับ
เก้าขวบ
ก็นานแล้วครับ
นานแล้วนะทำไมถึงชอบกีฬา wakeboard ครับ
ผมชอบเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมเล่นอันนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วแบบมันเหมาะสำหรับไทยอะมันร้อนแล้วเราก็ได้ลงน้ำแบบสดชื่นดี
อืม
มีโปรแกรมแข่งขันระดับประเทศบ้างไหมครับของคนนี้ เคยไปแข่งขันอะไรไหม
ก็มีหลายแห่งครับ มันจะมีที่ยุโรป season อันนึง แล้วมันจะมีที่อเมริกาถึงก็ออสเตรเลีย แล้วมันจะกลับมาเอเชียอีกครับ ตอน
เดี๋ยวฮะ
ครับ
ธันวาอะไร
คุณอ้ำครับคุณปั้นนักกีฬาส่งขนาดนี้เลยครับ
ฮะอ๋อตอนหลังเขาก็พอเขาเริ่มเป็นแล้วเขาก็จะ turn pro แล้วเขาก็จะเล่นด้วยตัวเขาเองแล้วครับ
โอ้นี่ต้องบอกนะว่ากีฬาเนี้ยมันเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันระดับโลก
ครับ
อืม
แล้วถ้าผมจำไม่ผิดมีในซีเกมหรือว่า
ครับ ซีเกมก็มีครับ
นี่มี
โอ้โ
มีครับ
แข่งซีเกม
ห
ครับ
ด้วย
confirm แล้วเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โห
เออมีครับมีครับ
แสดงว่า
เออ
ใครที่เป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็จะได้เห็นในกีฬาซีเกมนี้แน่นอน
เออ
ครับ
เราได้เชียร์แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
จริงๆน้องๆของเรานี่ก็ก็ถึงระดับประเทศระดับโลกเกือบทุกคนนะครับหลายหลายคนเลยครับ
อืม
ครับผม
อย่างน้องน้องสองคนนี้เขาที่น้องเขาบอกเมื่อกี้คือเขาไป pro tour ทัวร์แข่งหลายๆประเทศในยุโรปมาอย่างนี้เพิ่งกลับมานะครับเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ใช่เพิ่งกลับมาครับ
ครับ
การแข่งขันผมเชื่อว่าคือทุกคนก็สู้ในการแข่งขันแหละแต่ว่าการฝึกซ้อมเนี่ยสิฝึกซ้อมหนักแค่ไหนครับ
น่าจะทุกวันอ่ะ
อืมก็แล้วแต่เล่น
โอ้
slider หรือเล่นท่าน้ำหรือ kicker อยากซ้อมอะไรอ่ะ ถ้าเล่น kicker เยอะมันก็แบบปวดเยอะอะไรอย่างนั้นใช่
ครับ ต้องช้ำ ใช่ครับมันก็อาจจะมีการปวดเมื่อยแล้วมันจะมีต้อง manage นิดนึงครับว่าจะซ้อมอะไรอย่าง
อืม
ใช่ครับ
ซ้อมพวกท่าบนสไลเดอร์
อืม
ซ้อมท่า kicker หรือซ้อมท่าพวกกดโค้งพวกลอยแบบมันจะใช้พลังต่างกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
ฐานแต่ละฐานเนี่ยการใช้การโดดการจำก็คนละอย่างกันใช่ไหมการโชว์แต่ละท่าก็คนละอย่างกัน
ใช่ครับ
อ๋อเราต้องคิดเองไหมว่ามันมีท่าบังคับในการแข่งขัน
ครับ ก็อย่างอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็น ramp เนี่ยก็คือจะเป็นการขึ้น ramp ไปแล้วก็ลอยสูงๆแล้วทำท่าท่ามีหลายอย่างเลยครับมี
อ่า
มีท่าหมุนหรือตีลังกาอ่ะ
ทั้งท่าตีลังกาหมุน หรือ mix กันไปเลยใช้แรงเยอะหน่อยบางทีก็จะมีการล้มมีการอะไรบ้างมันก็จะช้ำแต่ส่วนสไลเดอร์
ครับ อืม
อาจจะเป็นการแบบจัดระเบียบร่างกายสวยๆขึ้นไปปุ๊บแล้วสไลด์ให้สวยๆเปลี่ยนท่าไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอันตรายมากแต่ว่าเราก็ต้องจัดระเบียบให้ดี
ใช่
ครับ
ความยากต่างกันส่วน
โอ้
อืม
อย่างเช่นท่ากันน้ำอีกอันนึงก็ต้องใช้แบบฉีกมาแรงตึงลอยไปมันใช้พลังตัวคนละแบบ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยครับบางทีการน้องเขาซ้อมเขาต้องจัดระเบียบนิดหนึ่งว่าจะซ้อมอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งวันนี้เราได้เห็นใช่ไหม
ครับ
ใช่ก็อยากจะให้น้องๆเขาอะโชว์ท่าที่คิดว่าแบบ โอ้ยเราเห็นแล้วแบบเราเราทึ่งนะอยากจะเห็นฝีไม้ลายมือในการเล่นของเขา
ครับ
และผมเชื่อว่าหลังจากที่เราเห็นน้องเขาเล่นแล้ว
อืม
เราทั้งสามคน
ครับ
จะทำท่าเหมือนน้องเขาได้จะทำท่าเหมือนน้องเขาได้
เอาบ้าง เอาบ้าง
เออ
ช่างกล้าพูดนะ
เออ
ช่างกล้าพูด
เออ
ยืนให้มันล้มก่อนไหม
เอ้าเขาบอกว่าแค่ขึ้นไปแล้วก็จัดระเบียบคุณเป็นคนมีมีระเบียบไหมจัดระเบียบ
ตอนนี้ก็ยืนจัดระเบียบไปตรงนี้
เอาล่ะ
วีวี่อยากอยากดูไหม
เออ
อยากดู
อ่ะ
เออ
แต่ตอนนี้ขาผมยังสั่นอยู่เลย
เออ
ทำไม
เจอกีฬาทางน้ำทีไรผมไปไม่เป็นทุกที
เออ
อ่ะ
อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้น้องๆเขาโชว์ให้เราดูดีกว่าครับไปดูกันครับ
ครับ สุดยอดครับเรื่องบอกเลยว่ามืออาชีพมืออาชีพจริง
โอ้
ครับ
อ๋อ
นะอ้ำนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน
ครับ
แล้วก็การกระโดดการจ้ำดูแล้วเนียนตา
ฮะ
สนุกมากครับสุดยอดจริง
ใช่ครับ ถือว่าเป็นตัว top ๆของประเทศเรานะตอนนี้นะครับ
โอ
ก็เป็นที่น่าดีใจนะว่า
้
ฮะ
นักกีฬาไทยเรามีเก่งขนาดระดับโลกได้นะ
อืมใช่เก่งทุกคนแล้ว
ครับ
อืม
ก็ผมดูแต่ละท่าเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมดูไม่ทันแล้วก็แบบยาก
อืมมืออาชีพ
มันมีอะไรที่แบบง่ายไหมง่ายที่แบบเป็นต้นแบบให้ผมสามคนน่ะมีไหม
จริงๆก็มีน้องดาวรุ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวนะนอกจากมีมืออาชีพแล้ว
จริงๆมี
มีมืออาชีพแล้ว
มีมือสมัครเล่นแล้วดูเหรอ
ดาวรุ่ง มีดาวรุ่งดาวรุ่ง
มีดาวรุ่งดาวรุ่ง
ดาว แต่เห็นดาวร่วงหลายคนแล้วลูก
<laughs> ดาวรุ่ง
เออ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่าขอดู
อ่านี่ดาวรุ่งกลุ่ม
ดาวรุ่งไหนอ้าว
นี่กำลังมาแรงเลย
ดาวรุ่งประจำนี่เหรอ
มาครับน้อง
โอ้โห
มานี่นี่เร็ว
มาแล้วครับ มาครับ
นี่เร็ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
เดี๋ยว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 
นี่ฮะ
อย่าบอกนะ ว่า คุณวีวี่จะต้องมาแข่งกับน้องเนี่ย
เดี๋ยวพี่อ้ำเล่นเป็นเหรอ
นี่ครับ ครับ โอ้โหกำลังมาแรงเลยฮะ
หนูหนูลูกอายุเท่าไหร่ครับลูก ห้าห้า
ห้าขวบ
ลองดูว่าเด็กจะเก่งสักแค่ไหน
โอ้โห
เล่นได้ไหมคะ เล่นให้ดูหน่อยนะอ่ะคิดมีไฟ
ห้าขวบ
ไฟหน่อย
เอ๊
เอาแล้วไงล่ะครับลุงลุงทั้งสามคนหลานเล่นท่าโชว์ขนาดนี้จะยอมได้ยังไงล่ะครับพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวมาดูลุงลุงทั้งสามเล่นกันดีกว่าครับ
ห้ามดึงผิดฝั่งถ้าดึงผิดฝั่งปุ๊บพี่จะวิ่งไปเกาะกลางทันทีเลย
ฮะ
เคยเล่นแต่นานแล้วไม่รู้วันนี้จะเล่นได้หรือเปล่า
คนหาเรื่อง
ที่นี่นะฮะ มีระบบ training เนาะฝึกสอนก่อนที่จะเล่น ซึ่งวันนี้เราก็มีพี่ staff โค้ชซึ่งบอกเลยเป็นมืออาชีพมาสอนเราอ่า
อืม อัน
ครับ
แนะนำ
นี้คือ
สวัสดีครับ
หน่อย
คนไม่เคยเล่น
อ่ะ
อนุบาลเลย
ครับ เริ่มแรกจะเป็น kneeboard ก่อนเลยครับ
อนุบาลเลย
นี่บอลคือ
นั่งคุกเข่าจะเป็นพื้นฐานเลยอย่างแรกที่เราต้องเล่น
นั่งคุกเข่า ทำยังไง ทำยังไงครับ
เริ่มแรกเลยก็คือให้เรานั่งคุกเข่าเข้าไปข้างในครับลอดใต้เชือกเข้าไปใช่
นะครับนี่ฮะ
อืม
อย่างนี้ฮะ
อ่า แล้วก็นั่งลงไปเลย
แล้ว
อ่า แล้วก็ดึงเชือกฝั่งนั้นนะครับ มาแปะตีนตุ๊กแกฝั่งนี้ไว้
ตรงนี้
ไม่ต้องแน่นมากครับแค่พอประมาณ
ครับ
อืม
อ่า ทุกครั้งที่เราตกน้ำเราอย่าลืมลอกตัวนี้ออกด้วย
ครับ
ตีนตุ๊กแกตัวนี้
ลอกเลย
ใช่ครับเอามือขวามาดึงออกทันทีเมื่อเราตกน้ำแล้ว
ครับผม
ใช่ อ่า แล้วต่อไปก็คือ
อืม
ฮะ
จับไม้ นี่จะเป็นท่าออกตัวครับ
จับไม้
ให้เราก้มตัวลงมาข้างหน้า
ก้มตัวไปให้โอ้ยอ่ะ
อ่า
อืม
อะไรต่อ
ก้มหลังลง ก้มหลังลง แล้วก็งอแขนเข้ามาหาตัวเยอะๆ อ่า เราอยู่ท่านี้ตลอดเลย
อืม
ก้มอยู่ท่านี้ตลอดท่าเดียว
เดี๋ยวท่านี้เหมือนหมาหมอบเลย
<laughs> รถซิ่งอะพี่ รถซิ่ง
อ๋อบอกแล้วสิ
อ๋อรถซิ่ง เอ
<laughs>
อ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
เอามาทางนี้
เขาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ เราล็อกอยู่ท่านี้ตลอดครับ ห้ามนั่งหลังตรงในขาดก้มตลอด
อืม
ถ้านั่งหลังตรงจะเป็นยังไง
มันจะเด้งครับ เพราะน้ำหนักมันจะไปกดอยู่ด้านหลังบอร์ดแล้วหน้าบอร์ดมันจะเบา มันจะเด้งใช่ครับ
มันก็ได้อย่างนี้
เหมือนเราจะขี่ม้าตลอดทางครับพี่
อ่ะตัวคุณมั่งดิพี่มา
อืม
ทำมาหากิน
ที่อยากถามอ่ะเห็นคนอื่นเขาเวลายืนอ่ะ
อ่ะนั่ง
มันไปข้างหลังแต่ทำไม kneeboard มันต้องไปข้างหน้า
ถ้าเราโน้มไปข้างหลังเยอะๆบอร์ดจะเด้ง
อันนี้กดใจพี่ไหม
อันนี้ครับ อ่ายืดเท้าออกอ่า
เอ อ
แล้วก็ก้มตัวไว้
อืม
ใช่ให้อยู่ท่านี้ตลอด
มานี้ไหม
อันนี้คือท่าทางตรง
อ๋อ
มันก็จะวิ่งลงไปเรื่อยๆ
ตรงตรง
ใช่ครับ แล้วมันจะมีโค้งให้เลี้ยวทั้งหมดห้าโค้ง
แล้วถ้า
ห้าโค้งนะพี่ทุกทุกโค้งจะมีลูกบอลสีส้ม
อ้าว
ครับ
อ๋อ นี่นี่มีป้ายบอก
อ่าทุกโค้งจะมีลูกบอลสีส้มแบบนี้บอก
แล้ว
อืม
ให้เราเลี้ยวเข้าระหว่างกลางเท่านั้น
อืม
ห้ามออกลูกบอลเด็ดขาด ถ้าเราไม่เข้าตรงกลางก็เหมือนกับเราไม่ยอมไม่ยอมเลี้ยวแหกโค้ง ก็คือให้ปล่อยมือออกไปได้เลย
หลุดโค้งแน่นอน
ใช่ครับ มันก็จะไปต่อไม่ได้ เชือกมันจะหย่อนแล้วมันจะกระชากทันทีแต่ถ้าเราเข้าตรงกลางระหว่างลูกบอลได้
อืม
มันก็จะตึงตลอด
จะ smooth พอดี
ใช่ครับ แล้วจะมีเลี้ยวด้วย
แต่
เดี๋ยวผมจะสอนเลี้ยวด้วย
เลี้ยวยังไงอ่ะ
อ่า ลองพี่ลองนั่งก่อนพี่ผมจะลงมานั่ง
อ่ะอ่ะพี่สมจิตอ่ะ
ผมอีกแล้วเหรอ
อ่ะเลี้ยว
อ่า ดึงไปไว้เหมือนเดิม นี่ก็จับไว้ อ่า ทีนี้เราก้มตัวเหมือนเดิม สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้ เรามองเห็นลูกบอลในระยะประมาณ
อืม
สิบถึงยี่สิบ เมตร
ครับ
เราก็เริ่ม ดึงเข้ามาด้านนี้ แล้วก็เอนตัวด้านขวาไปหาลูกบอล ลูกบอลจะอยู่ด้านขวาหมดนะครับไม่มีอยู่ด้านซ้าย
แล้ว
อื
อ่า
มโอ้แค่นี้
แบบนี้ ให้มันหันออกไปแบบนี้ครับ วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าตรงกลาง พอมันเข้าตรงกลางลูกบอลได้แล้ว คืนกลับไปตรงกลางเหมือนเดิม ใช่ แค่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ แค่ตรงกลางเหมือนเดิม ใช่ แค่นี้ ใช่ ทุกโค้งทำแบบนี้หมดเลยครับ ไม่มีด้านอื่นนะ ทำท่านี้หมดเลย
ท่าเดียว
ใช่ ท่าเดียวเท่านั้น ห้ามดึงผิดฝั่ง ถ้าดึงผิดฝั่งปุ๊บพี่จะวิ่งไปเกาะกลางทันทีเลย
ฮะ
แล้วมันจะว่ายน้ำกลับมาไกลมาก
เกาะกลางถนนนู่นนะ
ใช่เกาะกลางนี้นี่เกาะกลางนะ
อ่ะงั้นลุยกันดีกว่า
ผมมาเคยเล่นกีฬา wakeboard
เออ
ผมมีข้อเดียวเลยคือผมมาคุกเข่าไม่ได้
อ่า
ก็เล่นไอ้ที่คุณเล่นไม่เป็นอ่ะ
ผมมายืน
ได้
ยืนเลยได้ไหมเอา
เออ
ได้ครับ
แบบยากสุดมาให้ผมเลย
เขาเคยเล่นแล้ว
ใช่ครับเขาเคยเล่นแล้ว
อ่ะ
นักกีฬาทางน้ำเนี่ยต้องผมเท่านั้น
ครับผม
อ่า
ไป
เอาอย่างลุย
ไปครับ
เคยเล่นแต่นานแล้วไม่รู้วันนี้จะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนไม่แน่ใจเลย
ไปพี่ก่อน
ให้ผมก่อนจริงเหรอ
อ่า
ถ้าผมออกก่อนผมจะฮาเลยนะแล้วพี่จะไม่ได้ฮาเลยนะ
พี่อยากให้น้องฮามั้ง
พี่
ไปพี่ตัวคอนเทนต์
โอ้โหเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมอะ
พี่ไป นั่งใช่ไหม
คอนเทนต์สุดแล้ว
อันไหน
นี่แหละ
อ่ะดูดูอาแปะคนหนึ่งนะครับที่จะไปเล่น wakeboard
เด็กๆเขาเล่นกัน
อ่ะไป
โอ้โห
มืออาชีพมืออาชีพ ก้มก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้พี่ก้มไว้ไปพี่ไปเฮ้ยไปแล้วอะไปแล้ว
สนุกดีแต่ตอนอันสุดท้ายอะพอรู้สึกว่ามันโดนดึงแล้วไม่อยากไม่อยากฝืนละเพราะว่าถ้าฝืนกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้มีปัญหาแน่ก็เลยปล่อยดีกว่า
โอ้ แกไปได้จริงๆนะนะ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากไปลองแล้ว ลองเล่นแล้วเป็นยังไง
ก็สำหรับผมถ้าเป็น kneeboard อะตอน kneeboard อะเออผมรู้
คือบอร์ดที่แบบนั่งอ่า
อ่าแบบแบบนั่งอะ
อ่าคุกเข่าไป
แรงดึงพอเราได้ดึงสองมืออะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมโอเคนะ
อ๋อ โอเค
อืม
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นยืนเท่านั้นแหละโอ้โห
ยืน
มันมันเหมือนมันต้องล็อกแล้วมันต้องเกร็งขาแล้วเอ็นไปข้างหลังอะเอ
ครับ บอกว่ายากสำหรับการเล่นครั้งแรก
อยาก
การเล่นครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
แต่เชื่อว่าถ้าหากเรามีประสบการณ์มาฝึกบ่อยๆไม่นานก็คิดว่ายืนได้
ครับ
อืม
นะครับอาจจะยืนแล้วเดินต่อแตะต่อแตะบ้างแต่ว่าสักวันเราต้องยืนแข็งแรง
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนจริงๆกีฬานี้เนี่ยเล่นได้ทุกคนผมเนี่ยเล่นกีฬานี้มาก่อน
อืม ครับ
เรามาฝึกตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยากแต่เขามีบึงแบบเทรนนิ่งฝึก
อืม
เฉพาะแบบยืนผมเชื่อว่าวันนี้คุณสองคนยืนได้เลย
มีแบบนอนไหมง่วงแล้วตรงนี้
ไปลองยืนตรงนู้นไม่เจ็บ
อ้าว
ค่อยๆไปแก๊ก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 
ถ้ายืนไม่ได้ผมจะไม่กลับมาที่นี่
อ่ะไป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 ลองยืนดูเอ้า
การันตีขนาดนั้นน่ะ
อ่อน
เอาละครับไหนๆพี่สมจิตกับพี่วีวีก็อยากจะลองยืนดูสักครั้งก็ต้องมาลองที่สนามซ้อมอุปกรณ์กันก่อนครับซึ่งทางบึงได้จัดเตรียมเอาไว้ให้แล้วล่ะครับน่าจะพอได้นะครับพี่สมจิตพี่วีวี
สบายแล้วสบายแล้ว
โอ้โห
และตอนนี้ก็ได้ซ้อมไปแล้วสัก สองสาม รอบ ซึ่งดูก็น่าพอใจเหมือนกันนะครับพี่ ยืนได้แล้ว เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยของจริงกันดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของ wakeboard ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ผมเองเปิดโลกใหม่ เล่นยากยืนนี่ไม่ได้เลย นั่งหมอบเหมือนหมาพอได้ แต่ต้องบอกครับว่าได้ร่างกายดีมากกล้ามเนื้อดีมาก สนุกครับผม
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆประเทศไทยเรานะฮะมีนักกีฬาเก่งๆมากมาย
อืม
ที่รอการสนับสนุนใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
เด็กไทยเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับสำหรับกีฬา
ครับ
wakeboard ครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกผมสามคนก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อี เอส ซี ไทยเวกพาร์ครังสิตนะครับ ที่มีสถานที่มีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ให้พวกเราได้เล่นด้วยครับ
อ๋อใช่
ครับแล้วก็ขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะครับ
ครับขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะครับ
ครับ
พี่อ้ำครับสุดท้ายท้ายสุดพี่อ้ำฝากหน่อยครับ
ยินดีครับยินดีครับ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ใครอยากมาลองเล่นกีฬา wakeboard มาลองเล่นได้นะครับ ที่ อี เอส ซี Thai Wake Park หรือที่ Thai Wake Park สาขาอื่นก็ได้ครับ เรามี สาม สาขานะครับ
อือฮึ
ลองเข้าไป search ใน Facebook หรือใน Google ก็ได้นะครับจะมีขึ้น
ครับ
อ๋อ
ครับ
มานะครับ เรามีอุปกรณ์ safety มาตรฐานมีพนักงานคอยสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นครับ
อืมใกล้ที่ไหนไปเล่นที่นั่นนะครับและที่แน่นะครับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดมีเรื่องดีเรื่องเด็ดเรื่องดังเรื่องว้าวเรื่องโดนเห็นแล้วจะต้องหยุดดูส่งมาให้เราเราสองสามคนจะไปหาถึงที่เลยทีเดียวครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าครับกับผมสมจิตจงจอหอ
ผมอเอกมงคงชีวิตครับ
และผมวี่คนหาเรื่องครับ
กับรายการ
คนหาเรื่อง
คนหาเรื่อง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ฝากฝากไม้หน่อยฝากไม้หน่อย
ขอบคุณนะครับ
ฝากไม้หน่อย
ครับ
จะจะจะกระโดดน้ำไง
จะทำอะไร พูดไปเล่นไป
ที่คุยกันไว้อะจะกระโดดน้ำตรงนี้
อ่ะลองดู
อ่ะ ตรงนี้เลย
โดดเพื่อ
ยืนดูเลยเลย น้ำมันตะกา
คนหาเรื่อง